ไม่มีลุงตู่ในรวมไทยสร้างชาติ ก็เลยทำให้ภายในพรรคไม่มีเสถียรภาพหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยครับแล้ว สำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยสสในพรรคหลายคนก็มาทำพรรคตั้งแต่ก่อนที่ ท่านพลเอกประยุทธ์จะประกาศตัวแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วการที่พลเอกประยุทธ์ออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ผมผมไม่อยากพูดมากแต่ผมว่าสังคมทราบดีคือท่านก็ไปเป็นองคมนตรี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า จิตวิญญาณเนี่ย ของพลเอกประยุทธ์ก็ยังอยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับไม่ได้ไปไหน เพราะฉะนั้นหนึ่งไอ้ไอ้ปัญหาเนี่ยที่พูดกันมันมันไม่มีนะครับแล้วก็ พลเอกประยุทธ์ออกเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิมยังแน่วแน่ในอุดมการณ์ที่เราได้คอมมิตไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูผลโพลเรตติ้ง นะครับ ก็ขึ้น หลังจากที่ลุงตู่ออกแล้ว เพราะผมพวกเราเนี่ยเชื่อว่าที่คน support พรรคเพราะลุงตู่เนี่ยก็เพราะบุคลิกกับวิธีการทำงานของลุงตู่ที่มีความชัดเจน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ทั้งหัวหน้าพรรคคุณพีรพันธ์แล้วก็สสทุกคนก็ยังแน่วแน่ในในในการทำงานแบบนี้ครับ